หลายคนนะคะที่ตามเพจแก๊ปมาแบบหลายปีแล้วนะคะจะทราบว่าแก๊ปเนี่ยจะมี whitening ตัวหนึ่งที่แกชอบใช้นะคะ นั่นก็คือ Shiseido White Lucent นั่นเอง ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มราคาแบบ 4-5,000 บาทเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเขาเป็น whitening ที่ใช้แล้วค่อนข้างจะเห็นผลได้ดีมากๆ ซึ่ง 4-5,000 อันนั้นถูกแบ่งมาผสมอยู่ในตัวนี้ค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวจะมาพราวรีวิวน้ำตบอยู่ตัวหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน แต่นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับเข้ามาค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ อากาศมันก็ร้อนเหลือเกินนะคะ น้ำตบก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่เราเนี่ยจะขาดไม่ได้เลย ซึ่ง item น้ำตบของแก๊ปวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ Za True White EX Essence Lotion นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นหนึ่งในน้ำตบราคาน่ารักนะคะ ที่แก๊ปเนี่ย love มากๆเลย ก่อนอื่นเลยนะคะแกต้องบอกว่าเราจะมากล่าวถึง benefit ของ Product ตัวนี้สักเล็กน้อย ก่อนที่เราจะไปรู้ผลการใช้ของมันแล้วก็ความเห็นของแก๊ปนะคะ ต้องบอกว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่แก๊ปรู้สึกสนใจในตัวเขามากๆเลย นั่นก็คือตัว ingredient หรือว่าส่วนผสมของมันนั่นเอง ทุกคนค่ะที่แก๊ป love ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นเพราะ 4MSK ค่ะ หลายๆคนอาจจะงงว่า 4MSK นี่คืออะไร ต้องบอกว่าเขาเป็น ingredient ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง whitening ค่ะ ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของทาง Shiseido หลายคนนะคะที่ตามเพจแก๊ปมาแบบหลายปีแล้วนะคะจะทราบว่าแก๊ปเนี่ยจะมี whitening ตัวหนึ่งที่แกชอบใช้นะคะ นั่นก็คือ Shiseido White Lucent นั่นเอง ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มราคาแบบ 4-5,000 บาทเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเขาเป็น whitening ที่ใช้แล้วค่อนข้างจะเห็นผลได้ดีมากๆ ซึ่ง 4-5,000 อันนั้นถูกแบ่งมาผสมอยู่ในตัวนี้ค่ะ ต้องบอกว่าราคาเขาแค่ 420 บาทเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ยังมีโปรแบบ 1 บาทด้วย แต่เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยที่ราคา เรามาดูกันที่ ingredient ก่อน คือส่วนผสมตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งในตัวที่แก๊ปเคยใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกเลยว่ามันได้ผลจริง ๆ มันไม่ใช่แบบคำโฆษณาหรืออะไรนึกออกไหม สมัยก่อนเวลาแกมีปัญหาพวกจุดด่างดำเนี่ย เรียกว่าเวลาแกหยิบเซรั่ม White Lucent ของ Shiseido มาใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบเห็นผลได้เร็วมากๆ ขาวใสฝ้ากระจุดด่างดำ คือเวลาแกเห็น 4MSK ใน ingredient แกจะแบบโอ้ยฉันไว้วางใจมากใน ingredient ตัวนี้ ซึ่งน้ำตบตัวนี้นะคะ เขาจะมี ingredient อีก 2 ตัวนะคะ เป็นพวกแบบ Olive Leaf Extract หรือว่าจะเป็นแบบ SPA from Italy แบบให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ ก็อย่างว่านะคะ ถ้าเกิดพูดถึงน้ำตบเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย และนี่ก็คือ benefit หลักๆ ที่เขาเคลมไว้ข้างกล่องนะคะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์ของ Za True White EX Lotion ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขามากับปริมาณ 150 ml ค่ะ ต้องบอกหูเยอะมากๆเลย มาในรูปแบบฝาหมุนนะคะ แล้วก็หยอออกมาจะเห็นว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเหลวแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนก็จะทราบอยู่แล้วนะคะ วิธีการใช้น้ำตบตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้ำตบเนี่ยเราก็จะใช้เหมือนกับว่าหลังอาบน้ำออกมา เราก็จะใช้ตัวเนี้ยตบตบตบทั่วใบหน้า หรือบางคนอาจจะใช้น้ำตบเนี่ยหลังโทนเนอร์ก็ได้ แต่ว่าสำหรับแก๊ปเนี่ยจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเหมือนกับว่าอาบน้ำมาปุ๊บเราใช้เป็นขั้นตอนแรกเลย ก่อนที่จะลงเซรั่มแล้วหลังจากนั้นเราก็จะลง moisture ทั่วไป อันที่หนึ่งคือเราใช้เป็นน้ำตบใช่ไหมคะสองคือแก๊ปจะใช้เป็น day cream ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนถ้ามีปัญหาว่าแบบ ผิวมันผิวอะไรอย่างเงี้ย จะสามารถใช้ตัวนี้เป็น day cream ได้เลย เอ๊ยยังไงยังไงคะ ก็คือว่าเราตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ แทนที่เราจะลงแบบโทนเนอร์แล้วก็ day cream เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่หน้ามันมากเนี่ย คุณสามารถใช้ตัว emulsion ตัวเนี้ยเป็น day cream แล้วคุณก็ลงกันแดดแต่งหน้าต่อได้ทันที อย่างแก๊ปเนี่ยวันไหนที่ต้องออกแดดเยอะๆ แก๊ปจะใช้แบบกันแดดที่มันค่อนข้างแบบให้ความชุ่มชื้นนิดนึง ทีนี้ถ้าเราใช้ทับ day cream อีกทีหนึ่งเนี่ย พวก makeup ของเรามันจะแบบมันแล้วก็ลดเลือนได้เร็วมากๆ ดังนั้นแก๊ปจะแก้ปัญหาโดยการที่วันไหนเราต้องออกแดดจัดหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องแบบอยู่ในอากาศที่ร้อนอบอ้าวเพื่อป้องกันการเหนอะหนะเนี่ยแก๊ปจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเป็น day cream แล้วหลังจากนั้นเราก็จะแบบลงกันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อไปเลย ต้องบอกเลยว่าเด้งแล้วก็คุมมันแน่นทั้งวัน คุณสมบัติที่ 3 นะคะที่ใช้ได้คือเราไปซื้อไอ้พวกแผ่นมาร์กอะค่ะ แผ่นมาร์กที่เขาอัดเม็ดมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็เหยาะเจ้าตัวนี้ลงไปในแผ่นมาร์กต้องบอกเลยว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบมันจะเป็นมาร์ก whitening ผิวขาวให้เรานึกออกไหมคะ หรือคุณจะเอามาใส่สำลีก็ได้แล้วก็โปะทั่วหน้าแล้วก็ใช้เป็นที่มาร์กหน้าได้เหมือนกัน แล้วข้อดีอีกอันนึงนะคะข้อดีที่ 4 ที่แกชอบมาใช้เลยก็คือ พวก night cream บางตัวค่ะ ที่เป็นสูตรลดริ้วรอย หลายคนถ้าตามจะรู้ว่าแกชอบใช้พวก night cream ที่เป็นสูตรลดริ้วรอย แล้วมันจะมี night cream บางตัวที่แกซื้อมาลองแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหเนื้อมันข้นมากมันข้นจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แกก็จะหยดเจ้าตัวเนี้ยผสมลงไปใน night cream เพื่อทำให้ night cream เนี่ยมันแบบ เนื้อมันอ่อนลง มันนุ่มขึ้นมันแบบมันไม่ค่อยอุดตันเท่าไหร่ ต้องบอกว่าการใช้ผสมกับสกินแคร์ที่มีเนื้อหนักๆเนี่ยตัวนี้เขาก็มาผสมได้ด้วย หรือนะคะอีกอันหนึ่งที่แกเอามาใช้บ่อยมากเลยก็คือพวกรองพื้น full coverage อะค่ะ เวลารองพื้นที่มัน full coverage ปกปิดหนามากๆเนี่ยแกก็จะแอบหยดตัวนี้ลงไปนิดนึงแล้วก็ตียีผสมให้รองพื้นมันบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายขึ้น ต้องบอกว่าสำหรับแก๊ปนะคะน้ำตบตัวนี้เนี่ยแก๊ปสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ 5 อย่างเลยนะคะ ทีนี้เรากลับมาคุยกันที่ผลลัพธ์ดีกว่าว่าผลลัพธ์ของมันเป็นยังไง ก็อย่างที่แก๊ปเคลมไปแล้วนะคะ ตอนแรกว่า 4MSK เนี่ยเป็น ingredient ที่แกชอบมากๆ หลายคนจะเกิดปัญหาว่าแบบแหมคุณแก๊ปขา ก็แบบ Shiseido White Lucent คนละ4-5 พัน มันก็ต้องได้ผลแบบเข้มข้นกว่าสิคะและอันนี้มันแบบ 420 แบบมันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ คุณลองคิดผิดค่ะ เพราะว่าจากอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแก๊ปนะคะ คือจากที่แก๊ปใช้มาส่วนตัวเนี่ยแก๊ปมีความรู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำให้ผิวแก๊ปกระจ่างใสได้จริงนะคะ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนแบบเซรั่ม whitening ของเครือแบบ White Lucent ของ Shiseido แต่ มันไม่เร็วเท่าแต่มันได้ผลค่ะ โดยส่วนตัวแก๊ปนะคะ แกรู้สึกว่าผิวหน้าแก๊ปเนี่ยสว่างกระจ่างใสได้เลยเนี่ย คือใช้ไปประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยมันค่อยๆกระจ่างใสขึ้นเลย และที่สำคัญพวกรอยจุดด่างดำจากสิวข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวแก๊ปรู้สึกว่ามันเลือนเร็วมากๆ เร็วสู้ไวลูเซนขวดละ 4-5 พันได้ไหม อาจจะไม่ แต่คุณคะ มันลดเลือนลงเร็วกว่าไม่ใช้เยอะมาก แล้วทำไมแกถึง love ล่ะคะ เพราะเขาราคาแค่ 420 บาทเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดวัตสันเขาจะจัดโปรตลอดเวลาค่ะ เหลือแค่ 420 แล้วชิ้นที่ 2 1 บาท Oh my god whitening ราคา 1 บาท คุณนึกออกไหมแบบขวดนี้ 420 ขวดนี้ 1 บาท อ่ะงั้นวันนี้ฉันจะเลือกขวด 1 บาทมารีวิวแล้วกัน ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้หรอคะ เหมือนกัน เอาเป็นว่าเวลาวัตสันนะคะ เขาจัดโปรตัวน้ำตบตัวนี้เนี่ย เท่ากับว่าเราจะได้เขาแค่ประมาณขวดละแบบ 210 บาท นึกออกไหมคะ คือมันดีมากทุกคน ดังนั้นนะคะ แกแนะนำสำหรับใครที่แบบเป็นแฟนน้ำตบตัวนี้อยู่แล้ว หรือกำลังจะมาลองน้ำตบตัวนี้ คุณก็แบบเดินเดินไปเรียบๆเคียงๆที่วัตสันนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ เป็นพักๆเนี่ยเขาจะมีโปรแบบว่าซื้อ 1 ชิ้น ชิ้นที่ 2 1 บาท และนี่ก็เป็นอีก 1 item น้ำตบนะคะ ที่แก๊ปรักมากๆ แล้วก็อยู่แบบคู่บ้าน ต้องบอกว่าตัวนี้ต้องมีอยู่ติดบ้านเลย ช่วงแดดร้อนๆอะไรอย่างนี้บางทีเราก็ทาชโลม เอามาทาเนื้อทาตัวก็ได้เหมือนกัน แบบแขนดำกลับจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ชโลมทั้งตัวไปเลยก็เคยแล้ว ก็ 210 บาทอะถูกจะตายบ้างอ๋อ และสำหรับใครนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you were not.